Hello 大家好 สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคน วันนี้มาพบกับ ใคร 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 我是谁 จำครูได้ไหมคะอ่าวันนี้นะคะมาพบกับเหล่าชื่อแป้งหรือครูแป้งนั่นเอง ใครที่จำครูได้ครูมีรางวัลให้อ่ะถ้าใครจำครูได้นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อครูลงในใบงานหน้าที่หนึ่ง แล้วครูจะมีรางวัลไปแจก เขียนชื่อครูเลยนะคะ ครูแป้งสะกดยังไง เขียนลงไปเลย ถ้าครูเห็นของใครมีคำว่าครูแป้งในใบงาน ครูจะให้รางวัลฝากคุณครูประจำชั้นไปอ่าเป็นไง เปิดคลิปมาก็ได้รางวัลกันแล้ว ง่ายไหมคะ ง่ายมาก วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์ในเรื่องของสัตว์น่ารักทั้งหลายอ่ะให้นักเรียนเตรียมใบงาน นี่ขึ้นมาเลย ใครที่ได้แล้วนะคะ ให้หนูเขียนชื่อให้ครบทุกหน้านะคะ เพราะว่าเวลาครูตรวจครูจะได้รู้ว่าเป็นของใคร แล้วก็จะได้ให้รางวัลไปถูกคน แต่ถ้าใครเขียนชื่อมา และไปเขียนชื่อเพื่อน รางวัลก็จะเป็นของเพื่อนนะ แต่ถ้าหนูเขียนชื่อตัวเองและเขียนถูกต้องตามที่เราเป็นชื่อของเราเลย เด็กชายเด็กหญิงชื่ออะไรเขียนให้ชัดเขียนให้ถูกแล้วให้ครูอ่านออก นักเรียนได้รับรางวัลถึงมือแน่นอนนะคะอ่ะไปดูคำศัพท์กันเลยไปคำที่หนึ่งค่ะคำนี้เป็นสัตว์ที่บางทีก็บอกว่าดุร้าย แต่บางคนก็บอกว่าน่ารักและชอบเห่าเวลาคนแปลกหน้ามา สัตว์ตัวนี้ในภาษาจีนคือคำว่าโกโกโกก็คืออะไรคะ ก็คือสุนัขใช่ไหม แต่ถ้าเราพูดกันเองเนี่ย เราก็จะเรียกว่าน้องหมาใช่ไหมคะ น้องหมานั่นเองอ่าในภาษาจีนนะคะ เราจะออกเสียงว่าโกโกให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะ แล้วก็เขียนตามรอยในตารางด้านล่างที่ครูให้ไปนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สองสัตว์ตัวนี้นะคะก็เป็นสัตว์ที่น่ารัก แต่ถ้ามันไม่ถูกใจคนนั้น มันก็ทำยังไง มันก็จะเง่าใช่ไหมคะ มันก็จะข่วน และบางทีเอานิ้วไปแหย่มัน มันก็จะงับกัดใช่ไหมอ่าคำนี้นะคะ สัตว์ตัวนี้ออกเสียงว่าเมาเมาหมายถึงแมว ต่อไปค่ะคำที่ สาม สัตว์ตัวนี้นะคะ จะอยู่บนบกไม่ได้ ถ้าอยู่บนบกเนี่ย มันจะไม่มีชีวิต มันจะต้องใช้ชีวิตใช้อากาศเนี่ยอยู่แต่ในน้ำ สัตว์ชนิดนี้ออกเสียงว่า หยี หยีนะคะ หยีอ่า สัตว์อะไรเอ่ยที่ต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในน้ำ ถ้าขึ้นมาบนบกปุ๊บ แอะ ตายเลย ไม่มีอากาศหายใจใช่ไหม หยีตัวนี้หมายถึงปลา ต่อไปค่ะ คำที่สี่อ่า คำนี้ สัตว์ตัวนี้นะคะ ต้องอยู่บนฟ้าแล้วก็มีปีกสามารถท่องเที่ยวได้ทั่วทุกทางนะคะ ที่สัตว์ตัวนี้อยากจะไปแล้วก็มองเห็นภาพมุมสูง อ่า สัตว์ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า เหนียว เหนียว หมายถึงนกนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ คำที่ห้า คำศัพท์คำนี้หมายถึงสัตว์ชนิดไหนไปดูกัน คำนี้เป็นสัตว์ที่เรากินทั้งเนื้อของมัน แล้วก็กินทั้งผลผลิตของมันใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เวลานักเรียนได้ยินเสียงมันตอนเช้าเนี่ย เอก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 เนี่ย เราจะเป็นยังไงคะ เราก็จะตื่นใช่ไหมคะ เออ สัตว์ตัวนี้เดาออกหรือยังว่าคืออะไร ก็คือไก่นั่นเองใช่ไหม ภาษาจีนนะคะ ไก่เราออกเสียงว่า จี จี อ่า ง่ายไหม ง่ายมากเลยคำนี้ ต่อไปค่ะ คำที่หก คำนี้นะคะ มีอยู่สองพยางค์ มีอยู่สองพยางค์นะ จะออกเสียงยากนิดหน่อย ให้นักเรียนตั้งใจฟัง สัตว์ชนิดนี้นะคะ เป็นสัตว์ที่มีต้นกำเนิด ก็คือมันเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศจีนเท่านั้นนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย สัตว์ตัวนี้ก็คือหมีแพนด้าใช่ไหม ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็มีนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ใช่ไหมคะ คำว่าหมีแพนด้าในภาษาจีนออกเสียงว่าฉงเมา ฉงเมา นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่เจ็ด คำนี้ก็จะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทย ก็คือคำว่า ตาเสี่ยง ตาเสี่ยง ตาเสี่ยงก็หมายถึงช้างใช่ไหมคะ ช้างก็เหมือนกันเป็นสัตว์ที่เราไม่สามารถเอามาเลี้ยงในบ้านได้นะคะ เลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวนี่ไม่ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปคำที่แปดนะคะ ไม่ใช่คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ แต่เป็นคำเสริมในบทนี้ คำที่แปดเราออกเสียงว่า เจอ ม้วนลิ้นด้วยนะ เจอ เจอนะคะ หมายถึงนี่ ก็คือเอาไว้บอกว่าสิ่งนี้นะคะ เป็นยังไงหรือสิ่งนี้คืออะไร ต่อไปคำที่เก้า คำที่เก้าออกเสียงว่า หน้า หน้า หน้าก็แปลว่า นั่น นั่น คำที่สิบ ออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อ อ่ะ คำนี้มีความหมายว่า คือ นะคะ ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ นะคะ เราจะเอามาใช้ในการพูดเป็นประโยคสั้นๆ นะ เดี๋ยวครูจะสอนในลำดับต่อไปนะคะว่าข้อแปดข้อเก้าข้อสิบเนี่ยเอามาใช้พูดยังไงคำศัพท์คำไหนที่นักเรียนยังอ่านออกเสียงไม่ได้นะคะให้หนูกอคลิปย้อนคลิปกลับไปดูต้นคลิปนะคะว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยครูออกเสียงว่ายังไงบ้างแล้วก็ให้นักเรียนอ่านตามและที่สำคัญอย่าลืมเขียนตัวอักษรจีนตามรอยที่ครูใส่ให้ในใบงานด้วยนะคะและที่สำคัญเลยห้ามลืมใครที่จำครูได้ว่าครูคือใครอย่าลืมนะว่าเรามีรางวัลให้นะคะใครจำได้จำชื่อครูได้ทำยังไงถึงจะได้รางวัลอันนี้ไม่พูดแล้วถ้าใครอยากจะรู้ต้องตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพบปะกันเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ再见。